Min Freshmanz สอบถามหน่อยคนที่เคยแบบสำเร็จในชีวิตเคยปังเคยรุ่งมาก่อนแต่วันหนึ่งแบบล้มหรือว่าไม่รู้จะไปต่อยังไงกับชีวิตดีทำไงดี แนะนำหน่อย
สบายใจได้เลยเรื่องนี้ให้คำตอบได้ดีมากๆให้กำลังใจได้ดีมากๆเพราะว่าจะบอกว่าคนเราเนี่ยมันผิดพลาดกันได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมินก็เคยผ่านช่วงเวลานั้นมาเหมือนกันอยากจะบอกว่าวิธีแก้ของมินเลยนะคือมินน่ะแค่ให้อภัยตัวเองคือสิ่งแรกเลยนะเวลาเรามีคนทำผิดใช่ไหมเด็กน้อยทำผิดคนทำผิดเรายังให้อภัยเขาได้เลยใช่ไหมหรือว่าในเหตุการณ์นั้นเราไปโกรธใครโทษใครหรือโทษตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะให้เรากลับไปให้อภัยให้หมด ให้อภัยเหตุการณ์ให้อภัยทุกๆอย่างเพราะว่าเราทำดีที่สุดในเหตุการณ์นั้นแล้วเรามีปัญญาในการดูแลหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างตอนนั้นอะได้เท่านั้นเราต้องให้อภัยก่อนแล้วก็กลับมาโอบรับตัวเองบอกรักตัวเองเยอะๆเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ให้อภัยตัวเองอะการลุกขึ้นมาสู้หรือว่าการลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆมันก็จะไม่มีเรี่ยวแรงแล้วมันก็จะเหมือนพาอะไรหนักๆไปกับตัวเองตลอดเพราะฉะนั้นจงให้อภัยตัวเองแล้วก็รักตัวเองเยอะๆพอเวลาเราให้อภัยตัวเองเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็แค่กลับไปย้อนว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างพอเรารู้ว่ามันได้บทเรียนอะไรเราก็เอากลับมาแกล้แก้ไขแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่มินจะบอกว่ามันไม่มีอะไรนับหนึ่งใหม่นะสิ่งที่เราทำมันไปแล้วอะอย่างน้อยเราก็ได้ทักษะแล้วก็ประสบการณ์ลองหาข้อดีในเหตุการณ์นั้นให้เจอนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย พังก็ปังได้